สบายดีพี่น้องกับสบายดีพี่น้องสุขุสุขคนเนาะมันในหมัดข่าวคือเก่า
อิหยัง
<laughs> หมัดข่าวกับรองสาวละมันในสองคนพี่น้องเอ้ยพุ่นอะ หายหน้ากันใหญ่ใหญ่เออเต๋ออยู่ เขามาผักอยู่ในห่มเนาะ หมัดใกล้สิแล้วหายหนึ่งแล้วยังอีก หมัดอีกประมาณสามสี่หมัดก็คือสิแล้ว เขามาเช่าห่มกินน้ำ ยังอีก สี่ให้ใหญ่อีกโอ้โอ้โอ้ยเมื่อย
โอ้
<laughs> เดี๋ยวหลังจากที่ขึ้นแต่หมัดเขาเนาะพี่น้องสิไปแกงหน่อไม้สู่พี่น้องกินเที่ยงเนาะมาเด้อมาเด้อพาจะมากินน้ำกันก็ได้ พอก็จะดิ้งหนองตอนตอนใน
กำลังสิเที่ยง
อืมตอนเที่ยงอีกคือเก่าใกล้ที่เที่ยงอ่ะแหละเที่ยงคือแกงหน่อไม้เจอกันตอนแกงหน่อไม้เนาะโอเค มัดเข่าต่อก่อนพุ่นอะหายใหญ่ๆมาเนี่ยพี่น้องมาซอยมาฮอดเที่ยงแล้วพี่น้อง ไฟลุกวุ่นวุ่นโอ้ยสิต้มหน่อไม้ หน่อไม้ก็หาในเฮือนนั่นแหละ มักอึมักแอ่งกระปลูกไว้ในเฮือนนั่นล่ะมักบวบมักเพชรก็ดีนี่เด้มักพริกดิบอันนี้ เดี๋ยวนี้หมักได้บักอึกำลังเหลือมใส่แกงหน่อไม้แซ่บ มักบวบแล้วก็หน่อไม้อันนี้ก็พอดีกินพี่น้องสองกรัมพลกรัมกับยายเหลือม
โอ้ยไปกินเบิด
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ คุยข้างหมอก่อน เฮ้ย เอาใช้ตัวนี้ไว้ก่อน เอาข้างหมอก่อนโอ้ยไฟสิไหม้เถียงแล้วพี่น้อง แกงหน่อไม้ก่อนเด้อบัดนี้ แกงแล้วพี่น้องบัดนี้ค่อยหิวข้าวแล้ว
โอ้ยเนาะแบบ
สาวหนิงบ้านนาหิวข้าวมัดเขาสองคนมันคือทอดแท้ได้อพี่น้อง ยามแดดอ่อนๆกับพ่อมัดบัดแดดแก่นี่ตีน้องสลาแล้วเขาจะหอม
บ่อยากเข้าฮ้อนกระดอ
มาเด้อพี่น้องนี่นี่นี่มักอึเหลือมมากๆพอดีกินได้นี่ได้ สิแบ่งให้พ่อใหญ่ตาน้ำเพิ่นมีคนมาซอยเกี่ยวข้าวว่าซั่น
เหลือมาได้กระดอกกระเดีย
เพิ่นบ่ยอมมากินน้ำพี่น้องเพิ่นว่าบ้าเอิ้นมากินบ้ามีเขามาเกี่ยวข้าวซอยเพิ่นว่า <laughs> นี่หมักโบกของเฮาอันใช่ละมันต้นนะ
หาอยู่
ได้มันต้นน้ำน้องสลานะ มันห้านาทีหรือสามนาทีนี่แหละจำบ่ได้
จำบ่ได้
โอเคเนาะพี่น้องเดี๋ยวมันสุกแล้วก็มากินน้ำกันนะ มามาพี่น้องสุกเรียบร้อย โอ้ยกินยากพี่น้องเอ้ยเอาอยู่นี่แหละ <laughs>
ก็เอาขากล้องมันต่ำลงติพี่น้องแงนกันอยู่
ตามลงมากับเห็น คือผมไปตั้งให้ได้นะ มาใส่เนี่ยมันกินบ่ได้เอามาอยู่แล้วมันบ่เห็น เออมาชุกแล้วนี่เด้ เฮ้ยหิวข้าว เซฟนิ่งหิวข้าวแล้ว บวกกันเดี๋ยวล่ะ จะไปตีกันมาไปชอกมา แบ่งเข้าไปในจานน้ำถั่วหนึ่ง ถูกไม่ไปถูกพอก็จะเข้ากล้อง ไม่เหลือมตาด้วยพี่น้อง เข้ามาในกล้องไม่เหลือมตา ไปแห้ง ตอนนี้กล้องหนึ่งมันต่อ อือฮึอือฮึ พอพอพอ อืมแซ่บแซ่บโอเค กองชีวิต มันบ่เผ็ดนะเป็นคือ เอาลองฝึกนะ คนหิวข้าวอ่ะ คนเหมื่อยเห็นเวียก ไม่กินแต่เหิงเติบเลยแซ่บ ฝีมือดีกับปานนั่นนะ เพื่อแกงซุปขาวาขี้ขมเหลาไผ่เต็มหัว โอ้ยหอนโพดหอนโพด มาไม่นอนหนึ่ง มาเลี้ยงน้องกับแหนงมัน น้องก็ไม่ง่ายหรอกพี่น้องเอ้ย
สะปมมือ
ทำโป้อันทำโป้เท้า เท้าเด้เท้า
หัวแม่เท้า
ว่าโปรตีนนะเด้
หัวแม่ตีน
มันเป็นเพชรพี่น้องกลับคือก่อน คือเลย หลายคนพี่น้องคนตรวจรถ เพราะว่านี่กินบ่แซ่บมันจะไปกินแซ่บ กินไก่ละก็บ่อยากละ กินไก่มากกูมื้อก็บ่อยากเลยอืมไปพอดี จะบอกให้เมื่อยจังได้พี่น้องเอ้ย มัดเข่าแล้วจนทุนตีนน่ะหมุน เอาทางงานส่วนนอกน่ะขึ้นมาอยู่หลังตีน บ่ให้เมื่อยก็บ่ทน
อืมแกงหน่อไม้แต่กี้ยังหมักบวบน้อย
ปวดละ เอาไม้ก็ร้ายหรอก เอาไม้ช้องกำ ข้าวหมก หมักบวบ ไปอยู่น้องใหม่หมักอื้อ น้องใหม่นึ่ง ต้องทำเนี่ย พริกรอ อืมหงำหงำ ถือยังว่าเหามาปั้นกินแล้วอีหยังก็กินตัวแล้วเนาะ จังบ่หิว เป็นมาตรการกินเขา
บอกว่าอะไรก็คือกัน ดำนั่นก็
ไผ่ไม้ อืม ขานั่งเลยปวดขาพี่น้องเอ้ย เจ็บเหงาขา เป็นอย่าง
คำ
หน้าตายเจ้าคมทุเรศมาก
อืมเอาไป
มาโหลดผิดคนมักมันบ่เผ็ด มาผิดคนปลูกตั้งบ่เผ็ดเนาะ ผิดย่ามบีปลูกกับเพชรก็จะกินบ่ได้โอ้ยยายเพ่ง คือพันเดียวกันเลยพี่น้องเขาว่ามันเป็นคนปลูกแล้ว มันผิดก็คือใจคนเลยค่ะ พ่อเสือปิ้นอยู่บ้านนะ ใช่ได้ใช่ได้
อืม
กินไปกินมา น้ำแกงก็ไม่ลวกกับผมมีรสชาติไปหมดเลย โอ้ยจะมาปวดขาที่พี่น้องอันนี้ขาเป็นยังไงเนี่ย เจ็บหมัดเข่าก็เจ็บเจ็บ พอจุดนี้แบบนี้ดีว่ะ นั่งทานมา แบบนี้แหละ กินเบิดหมาก็ยังบ่เผ็ดจนสินะธรรมดา เผ็ดนะอืม มันเผ็ดแซ่บ มันเผ็ดร้ายกับบ่แซ่บเลยพี่น้องมันเผ็ดเจ็บแหลบ เผ็ดบ่นิ่มบ่นวลค่ะวะ ก็ที่มีเมฆอะ
อ่ะ มันต้องขึ้นมาแบบนี้ มันจะลงไปไว้เตะจังปากนะ
เวลาอยากทำเป็นหูหูออก ใหม่เท่าวะ
ฮ้อน
เอามาตักกันไหม
บอกเขาอื่นมา
เอามาไปกิน
เขาจีว่า มันนะ อังใช้ทุกอย่างมันจะกินแบบนี้เลย บ่ายลงก็เดียว จะหมักเขา
ปล่อยใจจ้า คือว่าอี กินตอนหน่อไม้มันคืออึดแทนหน่อไม้ เอาหน่อไม้ลายไปหาหมกบวบก็บ่อื้อ ไม่ได้ก็ดี
มันเขา
ต้องพอดีพอดีเนาะท่านน่ะเพิ่นสิบอกว่าเดินสายกลางนะโยมเข้าใจเด้อบัด ยังหลายเกินก็บ่ดีหน่อยเกินก็บ่ดี
เอ้ย
คลิปนี้ก็ขอลาพี่น้องไปก่อนเด้อใกล้สิอิ่มแล้ว บ่ลาหรอกสาวซึ่งหนึ่งมันอีกพี่น้อง หรือมันหนึ่งมัน อ๋อชิ้นหนึ่งมันก็ก่อนลงไป สุกเลยพี่นางกับสมุนไพรใหม่หมอ
หมดเขากระโดด
น้อยหนึ่ง อืม
โอ้ย
ไปจ้ากินแล้ว นี่ไงสุกแล้ว โอ้ยหอม มันออกมันไหม
อืม มันใสๆแบบนี้
หอม อืม ฮะฮะฮะ
มันต้อง
มันใหม่เลย
มันต้องหนึ่งดนๆเนาะมันจึงใส
ลมไปล้นกับไผ่ใหม่หมอเนาะพี่น้อง ปึ้งงำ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 สามหัวน้อย หัวทำไมวะ น้อยกว่าแขนหน่อยหนึ่ง
ทำเลย
ใหญ่เพราะแขนจะ
ทำมึงแล้วหัวหัว
อืม มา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  มันสามห้านาที
โอ้
สาม
มันหานาที
หานาทีแหละ เพราะก่อนหนึ่งไม่ได้ไม่ใช่บ้ายังหาทีนะเป็นชั่วโมง
มันซ้ำหานาที
<laughs> แม่เขามาหากินในถุงยางละ
มันเค็ม
อืม ลาพี่น้องไปแล้วแบบนี้ กินลากับช่วงหมัดเข่าอีกพี่น้องโอ้โห
ว้า หากระบายโมง
โอเคนะพี่น้องมันก็ได้กินได้คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเนาะ สาวหนิงบ้านนาลาไปโอ้ยสาวหนิงบ้านนาลาไปก่อนเด้อ <laughs> อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้กันเด้อกดกระดิ่งซับหัวจิกไข่หัวจิกขาอย่างนั้นแหละ บ๊ายบายสบายดี